เอาแล้วครับผมกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับคนที่ชื่อว่าบอยแมนเกมมิ่งนะครับ วันนี้ไม่ได้มาเล่นอะไรนะครับวันนี้ผมจะมาบอก ผมจะเริ่มสตรีมสดแล้วนะครับแต่ผมขอสารภาพเลยหน่อย คือตอนที่ผมอัดเสร็จอยู่ดีๆอาการมันหายไปเลยครับผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไม่ได้สตอเลยครับตอนนี้หายไปแล้ว นะครับ ผมมีโปรแกรมอัดสองโปรแกรมผมถามว่าซื้อเพื่อทำไมตั้ง เฮ้ยอันนี้ผมเลยซื้อดาวไม่ทัง ผมจะ ถามว่าผม จะโหลดมาทำไมนะสองอัน อันนี้ผมจะไว้สตรีมสด นี่จะไว้อัดคลิป นะครับ เวลาการสตรีมนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะสตรีมประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดสตรีมครั้งแรกผมก็สตรีมหลายครั้งแล้วแหละถ้าเกิดไปดูในช่องผมได้เลยนะครับ คือของผมยังอยู่ในช่วงทดสอบอยู่นะครับ ก็คือทดสอบได้ทีมงานผมลงทุนหลายบาท โอเคต่อไปเลยนะครับปฏิภาณก็ การออกอากาศสดครั้งแรกนะครับ ผมจะทำการเปิดกิจกรรม เอา สักครู่ ว่าจะเขียนผิดขออภัยนะครับไม่ค่อยได้ใช้คอมนะ อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ โอเค ประมาณที่แล้วเนาะ จะเซฟไว้ส่วนวันที่ออกครับ อาทิตย์หน้า นะครับ ช่วงนี้ผมก็จะทดสอบไปเรื่อยๆโอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดี